คันนี้หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
ไม้ละ ห้าพัน ALPHARD จาก เอ เอ็ม พี นะครับ ไม้ละ ห้าพัน เกรด A นะครับ มอเตอร์ไฮบริดรับประกัน สิบ ปีได้ปี หนึ่งเก้า แท้ด้วย คุณลูกค้าครับ รถใหม่ป้ายแดงที่ สี่ล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายทะเบียนจำได้ นับหนึ่งที่ตาราง
ขออนุญาตรับหลักล้านไว้ในใจนะคะห้าห้าห้าที่หน้าลาน นับหนึ่ง ห้าหกศูนย์ค่ะห้าหกศูนย์ราคาเปลี่ยน นับหนึ่ง ห้าหกศูนย์เปลี่ยนค่ะห้าหกห้านะคะนับหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์นับหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ เปลี่ยนค่ะห้าเจ็ดห้านะคะหน้าลานนับหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ราคาเปลี่ยนค่ะนับหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ นับสอง
รถเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้พร้อมขายนะครับ ที่สำคัญเป็นรถเกรด A ด้วยนะครับ ปี หนึ่งเก้า แท้
และห้าแปดห้า นับหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์ค่ะราคาเปลี่ยนนะคะนับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะห้าเก้าห้านับหนึ่ง หกแสนบาทนะคะนับหนึ่ง
ร้านหลังร้านไม่ได้ใจท่านนะครับ เราจะประกาศราคาหลังร้านเมื่อตอนจบ
หกแสนบาท นับสอง เปลี่ยนค่ะหกศูนย์ห้านับหนึ่ง หกหนึ่งศูนย์ค่ะราคาเปลี่ยนนะคะนับหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เปลี่ยนค่ะหกหนึ่งห้านับหนึ่ง หกหนึ่งห้า นับสองเปลี่ยนค่ะหกสองศูนย์นะคะนับหนึ่ง หกสองศูนย์ นับสอง เปลี่ยนค่ะหกสองห้านับหนึ่ง หกสองห้า นับสอง เปลี่ยนค่ะหกสามศูนย์นะคะนับหนึ่ง หกสามศูนย์ นับสอง และ หกสามศูนย์ นับ สามค่ะจบที่ราคาหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นบาทนะคะคุณลูกค้าหน้าลานหมายเลข